สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่ต้อยอยู่ใต้ต้นกระท้อนนะคะ นี่เรามาดูกระท้อนเต็มต้นเลยค่ะ ดู อืม กระท้อนเริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูดู ดูดูมาเก็บกระท้อนกันนะคะ อ่า นี่ค่ะ นี่เต็มเลยค่ะกระท้อน มาเก็บกระท้อนกันนะคะหุยดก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 แต่ลูกยังเขียวก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่สวนบ้านน้องชายพี่ต้อยนะ มีผลไม้ทุกอย่างนะคะ ที่อุตรดิตถ์ค่ะ โอ้ยดูดูดู ลูกเขียวก็ยังมีนะ ลูกเขียวอยู่ อันนี้กระท้อน เนี่ยเขาสุกอะเขาทยอยนะคะ ยังเขียวก็เยอะ เนี่ย เต็มต้นเลยค่ะ ดู ออกเต็มต้นเลย นี่ นี่ค่ะ กระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายนะคะ แต่ไม่ได้ห่อนะ นอกห่อค่ะนี่ค่ะ ดกค่ะ อุ้ยดูลูก นี่ นี่
ร่วงสองลูกแล้วใต้เก็บดิ
นี่มีลิงเก็บมาปางอยู่ใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ ดูพี่ต้อยพาดูกระท้อนนะคะอือหือดู นี่ดกๆเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆนะคะ ยังเขียวก็มีนะ นี่ค่ะปลอดสารนะคะ ปลูกผลไม้ทุกอย่างนะคะ ที่กินได้ นี่สวนนะคะสวนที่อุตรดิตถ์ อืม ดู ดกมากเลยค่ะกระท้อน มาเก็บกระท้อนกันค่ะ คลิปสั้นๆนะคะ ไม่ยาว ค่ะ ปุยฝ้ายค่ะ ปุยฝ้าย เดี๋ยวพี่ต้อยว่า อุ้ย เดี๋ยวพี่ต้อย พี่ต้อยว่าจะเก็บไป ฝานกินสักลูกหนึ่ง จิ้มพริกกับเกลือ โอ้ยแต่ลูกนี้ก็ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ดูดูดู นี่ เก็บกระท้อนกันค่ะ โอ้ดกจริงๆเลย ลูกเขียวก็เยอะนะคะ เขียวก็เยอะ นี่ค่ะ ปุยฝ้ายก็ทำลอยแก้วอร่อยนะ แต่ถ้าห่อนะมันจะนุ่มอร่อย ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มาเก็บกระท้อนกัน กดสีแดงยัง
อ่า สีแดงขึ้นแล้วนะ
นี่ค่ะ ดูค่ะ นี่มาเก็บกระท้อนกันนะคะโอ้โห ดกๆเลยค่ะ ดู ปุยฝ้ายนะคะ จากต้นเลย ปอกออกมากินนะคะ เป็นปุยฝ้ายเลยค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาเก็บกระท้อนจากต้นกัน ดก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 เดี๋ยวพี่ต้อยเก็บให้ดูลูกหนึ่ง เอาลูกหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
นี่ เพี้ยเริ่มลงแล้วนะ
เออ เดี๋ยวจะมันจะเป็นหนอนแล้ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นิ่มยังกับปุยฝ้ายเลยนะคะ มากินกระท้อนกันค่ะ ดกมากค่ะ ดู ดกมากนะคะ โอเคค่ะ แตงบาย สวัสดีค่ะ กด กดสีแดสองขีด <laughs> บาย